สวัสดีจ้า มากินข้าวกันจ้า มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวมกันไปเลยนะคะ ปลายี่สกค่ะ เอามาทอดแล้วก็ตำๆนะคะ แล้วก็นี่ซุปเห็ดเข็มค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่มีวันนี้ไม่มีผัก มีแต่มะเขือสามลูกเนี่ยจ้ะ กินเลยจ้ะ แล้วก็จะมาอัปเดตหม้อหุงข้าวนะคะ วันนั้นแม่บอกว่าแม่จะมาอัปเดตไปซื้อหม้อหุงข้าว ทีนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ แม่พึ่งเขาให้มา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณแม่พึ่งนะคะ ก็เลยใช้หม้อหุงข้าวแม่พึ่งก่อนค่ะ จ้า มาค่ะ ซุปเห็ดเข็มค่ะ อร่อยมากๆเลย ทำเองกินเองอร่อยเองค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องตุ๊กตาพาแซ่บกับน้องหมูส้มโจ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวแม่เองไม่กินในครกวะเหรอ
เปลี่ยนมากินในจานแล้วจ้า
เหนื่อยแท้
เกรงใจครกจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ